ก่อนกลับบ้าน เนาะ
จอดแวะเข้ามาเนาะ
ตอนแรกว่าจะไม่แวะสาวเปียว่าดูน้อย ลง บึ้งขา ปอด อุ้ยไม่คิดว่าจะเหลือเด้อสาวเปียเนาะ
อยู่ข้างทางเนาะ
มา พอดีงามเด้อรุ่นนี้นี่เนาะ
ค่ะ
<coughs> พอปิดกล้องปุ๊บสาวเปียว่าอ้าวไม่ถ่ายบอกสองดอกนี้ อยู่ข้างหลังหน้าทุกคน หมวกกันน็อกอีหลีได้นี่ ปาด แจ็คออกยังไงเนาะเห็ดสาวเปีย
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเหลือเด้อ ไหนเลยครับทุกคน เห็นงามเนาะ
ค่ะ
หมู่เดียวกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่า FC ใหม่แล้วก็ผู้เข้ามาชมทั่วโลกของบ่าวไทยและสาวเปียทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกผมในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่6แล้วนะครับเดือน สิงหาคมปีพ.ศ. 2566ครับผม วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็พาพี่พาน้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเลยนะครับทุกคน หมายป่าวันนี้ก็หมายป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลในขาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียหมานมากครับทุกคนโดยเฉพาะเห็ดผึ้งข้าวดงกับเห็ดละโงกเห็ดผึ้งข้าวดงนี่ก็มีแต่ดอกขาใหญ่ๆยาวๆครับหมู่แบบใหญ่เลย เห็ดละโงกก็ หมู่เกือบ30ดอกครับถ้าเกิดนับรวมดอกเปื่อยดอกอะไรด้วย เสียดายครับถ้าเกิดเจอตั้งแต่เมื่อวันก่อนนี่จะได้งามเลยครับ ไปครับทุกคนเดี๋ยวไปรอลุ้นครับว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดเหมือนเมื่อวานหรือเปล่า แต่บ่าวไทยกับสาวเปียก็ขอให้หมานกว่าเมื่อวานนะครับจะได้มีคลิปอลังการอลังการให้พ่อแม่พี่น้องดูกัน ไปครับเดี๋ยวไปรอติดตามนะครับ หมูแรกแหกหมานวันนี้ครับ เห็ดผึ้งดำคือเก่าเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เมื่อวานก็เห็ดผึ้งดำหรือเปล่า ดอกพอดีงามเลยครับ มีแต่ดอกงามๆเนาะ
ค่ะ
หมู่เดียวกันนะครับ เหยียบ
อยู่อ้อมโพน
อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ยยังไม่ได้ไปไหนเลยครับทุกคน เห็ดหมู่เดียว เมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียคือไม่พอคือไม่เจอเนาะ
ค่ะ
เมื่อวานน่าจะดอกเล็กหรือเปล่า เราไม่เห็น
แม่นบ่จักเมื่อวานนี่
เบิ้งที่แหละครับมีแต่ดอกสวยๆ วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะมาเห็ดผึ้งดำบ่ เพิ่งมาถึงป่าเนาะ
ค่ะ
ดอกนึงครับ เห็ดก่อแดงครับ ไม่คิดว่าจะเหลือเด้อ ยังเหลือให้บ่าวไทยกับสาวเปียได้เก็บ อีกดอกหนึ่งครับ เอาทุกคนออกด้วยกันหมดเลย ผึ้งดำผึ้งหมักว่าก่อแดง เบิ้งที่ละครับ โอ้ยดอกอ่อนอยู่เด้อ นี่เห็ดก่อแดงนี่ จูมน้อยๆ เห็ดผึ้งไข่ครับ <coughs> มาแป๊บเดียวหมานสารพัดเห็ดผึ้งเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เห็ดผึ้งไข่ผึ้งดำผึ้งบักว่า สองจูมครับเห็ดก่อแดง จะออกยังไงเนาะเห็ดสาวเปีย
ค่ะ บางห่มก็มี บางห่มก็ไม่มีเนาะ
ช่วงนี้นี่คือเห็ดเล็มแล้วนะครับทุกคน เห็ดละโงกก็ออกให้ได้เก็บคือวันเดียวเนาะ
ค่ะ
เอามานี่เด้อ ดอกงามๆเลยเด้อครับ ปลาเห็ดผึ้งน้ำอ้อย อยากพอเป็นหมู่เหมือนปีแล้วเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ก่อแดงครับ หมวกกันน็อกอีหลีได้นี่ ปาด งามแห้ง ปาด เมื่อกี้ที่เก็บดอกเมื่อกี้บ่าวไทยไม่เห็น <coughs> พอปิดกล้องปุ๊บสาวเปียว่าอ้าวไม่ถ่ายบอกสองดอกนี้ อยู่ข้างหลังหน้าทุกคน บ่าวไทยไม่เห็น โอ้ยงามขนาดเลยครับ เห็ดผึ้งไข่ครับ ก่อแดงครับ อุ้ยไม่คิดว่าจะเหลือเด้อสาวเปียเนาะ
อยู่ข้างทางเนาะ
มาคิดว่ายังไงก็มด นี่ดอกตูมอีกดอกหนึ่งครับ ดอกนี้เหมือนหมวกกันน็อกเลย พอดีงามเด้อรุ่นนี้นี่เนาะ
ค่ะ
เห็ดแดงวงแหวนครับ ที่เหมือนเห็ดก่อแดงเนาะ
ค่ะ
ดอกแบบหนาเลยเด้อ อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดแดงหนาครับ จะดอกสวยๆเลยเด้อ ดอกสุดท้ายหนึ่งยิ่งสวยเลย ดอกหนาดอกสมบูรณ์ดีมาก ดูดอกจ้าทุกคน น่ารักมากเลย นี่ที่บ่าวไทยอยากถ่ายเพราะมีดอกนี้นี่ สองดอกนี้งามมาก ผึ้งขาลายครับ ก่อแดงครับ เห็ดผึ้งเลือดดอกแฝดครับ แฝดไหม ออกติดกันเนาะ เห็ดผึ้งดำครับ สองดอก ป๊อดเห็ดผึ้งแดงพี่น้อง บึ้งขา ป๊อด ข้างทางเลยครับละโงก บ่าวไทยกับสาวเปียหันไม่เห็นจิตพร้อมกันเลย ดีบ่าวไทยกับสาวเปียจอดเบิ้งเนาะ
จอดแวะเข้ามาเนาะ
ตอนแรกว่าจะไม่แวะสาวเปียว่าดูน้อย ลงรถมาก็หมาเลยทุกคนจะหาไล่กลับบ้านแล้วเด้อนี่
ก็เลยว่าจะได้เข้าไปดูเนาะ
อีกสองจูมครับ ดีเราแวะเบิ่งถ้าเกิดไม่แวะนะ
เหลือใจที่ล่ะ <laughs> ถ้าพรุ่งนี้มาแล้วบานหน่อย
ผึ้งดำครับ ป๊าดดูขา
ดอกคือออนซอนเนาะมึง แน่นขนาดนี้นี่
ก่อแดงครับ ก่อนกลับบ้าน เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูยอดได้ยอดหมานของบ่าวไทยและสาวเปียวันนี้ครับ หมานเหมือนเดิมครับ เต็มตะกร้าครับผม ตอนแรกว่าวันนี้จะไม่หมานด้วยซ้ำเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เพราะว่าบ่าวไทยกับสาวเปียบ่นกับพูดกันทั้งวันเลยครับ ตั้งแต่เมื่อวานว่า พรุ่งนี้จะไปหาเห็ดได้อย่างเนาะจะหาเห็ดอะไรเนาะสาวเปียก็ว่า หาเห็ดดินเห็ดดอนไปติล้อหาเล็มไปเรื่อยๆติ สรุปได้เห็ด แดงเห็ดหนา <laughs> ได้พวกเห็ด ตระกูลเห็ดดินนะครับพวกเห็ดแดงหนาเห็ดขาวดินเห็ดอะไรแบบนี้นี่ได้ไม่พอ10 ดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะ
กะว่าจะมาเล็มเห็ดดินแท้ๆที่หมานสุดๆเลยวันนี้จะเป็นเห็ดก่อแดงเนาะ
เห็ดก่อแดงกับเห็ดผึ้งดำเนาะ
หมานมากเลยครับเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งดำแล้วก็เห็ดผึ้งไข่เห็ดผึ้งแดงคามได้ดอกหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ดอกแบบงามแบบสวยเลยครับขาแบบอ้วนแล้วก็ เห็ดขาวเห็ดแดงก็ได้ไม่เท่าไหร่ครับได้นิดเดียวสาวเปียแอบไปเก็บเห็ดปวกมาตอนไหนก็ไม่รู้เห็ดผึ้งขมิ้นได้อยู่บ่
เห็ดผึ้งขมิ้นไม่ได้เลยวันนี้
ไม่ได้เนาะแต่ว่าได้เห็ดผึ้งขาลายอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็มาสารพัดเห็ดอยู่ครับทุกคนเห็ดละโงกก็น่าจะได้2 ดอกหรือเปล่า
ได้2 ดอก 3 ดอกค่ะ
2-3 ดอกเนาะได้ตรงข้างในที่หนึ่งแล้วก็ตอน ก่อนกลับเนาะ
ค่ะ
ข้างทางเลยครับเห็ดละโงกเหลืองดอกแบบสวยเลยครับอยู่ข้างทางอีดีนะครับจะอยู่ใต้ใบไม้ถ้าคนแบบ ขับรถส่วนใหญ่คนหาเห็ดก็จะแบบ ขับรถแล้วมองไปข้างในเนาะ ไม่มองข้างทางจะบ่าวไทยกับสาวเปียเวลาหาเห็ดชอบมองข้างทางแล้วบ่าวไทยกับสาวเปียก็ชอบได้เห็ดข้างทางนะครับทุกคนได้เยอะมากนะครับเห็ดข้างทางนี่ได้จะสวยๆด้วย ก็ถือว่าหมานะครับทุกคนเป็นที่น่าพอใจอยู่พรุ่งนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็จะพาพี่พาน้องเข้าป่าล่อให้คือเก่าเนี่ยครับ บ่าวไทยก็อยากไปป่าบ้านบกนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรออกอีกอย่างบ่าวไทยกับสาวเปียก็ไม่ค่อยอยากไปด้วยครับไม่รู้ที่เห็ดเยอะขนาดนั้น ไม่เหมือนป่าบ้านหนองเม็กเนาะ
ค่ะ
ป่าบ้านหนองเม็กว่าที่นี้ไม่ได้ก็ยังไปที่นู้นที่นู้นไม่ได้ก็ยังไปที่นี้ได้แต่ป่าบ้านบกนี่คือแบบจบเลยเนาะ
ถ้าไปดูที่ตัวเองเคยเก็บแล้วไม่ได้ก็คือไม่มีเนาะไม่มีที่ไปต่อ
แต่ว่าเห็ดดินออกก็ยังพอไปเนาะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็ดดินบ่าวไทยกับสาวเปียดูที่เยอะครับเห็ดองนกเห็ดหนังแร่เห็ดแดงเห็ดอะไรแบบนี้ครับ มันออกหมู่ใหญ่กว่าบ้านหนองเม็กเนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจครับทุกคนยอดได้ยอดหมายวันนี้คลิปวันนี้ก็อาจจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะครับแต่ก็พอมีช็อตอลังการให้พ่อแม่พี่น้องดูอยู่แล้วครับเห็ดบึ้งข้าวดงนี่ก็จบเลยเนาะ
ค่ะจบเลยค่ะวันเดียว
หายเลยเมื่อวานบ่าวไทยกับสาวเปียอย่างหมานเลยครับทุกคนอุ้ยเมื่อวานนี่สะออนคักบ่าวไทยกับสาวเปียเก็บจนมือสั่น ก็เอาละครับทุกคน คลิปผมนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ 6 นะครับเดือนสิงหาคมปีพศ 2566 นะครับพิกัดที่บ่าวไทยกับสาวเปียเมานี่ก็พิกัดป่าบ้านหนองเม็กนะครับตำบลในขาอำเภอมุจลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับ สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมไปช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ